เกิดอยู่ เดี๋ยวเนี่ย
เอาซื้อซื้อซื้อครับอันกล่องใส่วาวหมด
เดี๋ยววะ คือบ่เห็น คือบ่เห็น
เอาซื้อไว้ แน่นๆ
เนี่ย
เฮ้ยไว้ต้องไปอย่าไปจับไว้เออจับ
ไป
นี่นะครับทุกคนตอนนี้น้องอนิวได้ ทดลองว่าวนะครับว่าวสองห้อง ร้อยห้าสิบเซนนะครับสนูว่าวยัง
โอ้ไป ไป
ใช้การไม่ได้นะครับ
จะจะดึงไว้ดิ
ไม่ได้ดึงว่าวว่าวดึง
จะดึงยังล่ะ
เอาปล่อยได้
เอาค่ะ
อ่านี่นะครับทุกคน ถือว่าผ่านนะครับผม ว่าวสองห้องนะครับผม สีแดงอย่างสวยนะครับผมร้อยห้าสิบเซน
ขอที่มวนอี ขอที่มวนอี
แต่ว่าสนูว่าวยังไม่ผ่านนะครับผม ลมแรงใช้ได้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ น้องออนิวอยากจับเองนะครับแต่ว่าพี่เบนซ์ คิดว่าคงจะปลิวขึ้นบนฟ้านะครับตอนนี้ปล่อยไม่ได้นะครับ
สูงก็ต้องเอาตำตำ
ฮะ
ต้องเอาตำตำ
ทำได้สับเนี่ย
เอาอีก
ฮะ แน่
มันของมันเลยวะ
ไปยับขึ้นเทิงก่อน
อืม
ยับขึ้นเทิงก่อน
อย่าปล่อยเลย
เอาเจ้าจับกล้องถ่ายถ่ายว่าวเร็ว นี่สิปล่อยเสียกให้ ไปเทิงนะ
คือบ่เห็นว่าว แต่เขาท่านผู้ชมใช่ว่าว โอ้โหเห็น เขียนแต่หยายเบ็ดโอ้โหเห็นรูปเลย ฮะ เห็นอยู่ เอาลงเอาลง นี่ธนูขานะครับ ดูครับ อันนี้อันนี้นะครับ ธนูขาครับ
โอ้โหดูผลงานนะครับเมื่อกี้สนูว่าวขาดนะครับ แต่ว่าเป็นการทดลองนะครับผมยัง เฮ้ยปล่อยเอานิ้วปล่อย
ทำไมค่ะ
ปล่อยโหลดปล่อยโหลดแล้วมันจะขาดได้ โอ้โหทุกคนดูลงเมื่อกี้นะครับ ขาดไปแล้วหนึ่งรอย
พี่เบน
ข้าวเหนียวอย่ายุ่งข้าวเหนียว
ไอเบนไอเบน
ฮะ
พี่เบนครับ
ไม่ยัง
ทำไมไม่ลอยแบบไม่ต้องใช้ธนูเลยครับ
ว่าต้องใส่สนู มันเป็นหยัง
เพราะว่าธนูมันขาดแล้วครับ
เพราะว่าธนูมันขาดเออนั่นแหละเขาจะเอาไปเปลี่ยนครับ เราจะเปลี่ยนใหม่อุ้ยน้องข้าวเหนียวครับ เป็นหยังนี่ ฮะเออ จับไว้จับไว้
โอ้ขึ้นเหนียว อืมนุ่มนุ่มนุ่มหน่อยนะ หนีหมอยเล่นหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บงานให้หมดนะครับ
ทำไมไม่เล่นทำไมไม่เล่นอีกนะครับ
หาง หางมันยังสั้นอยู่ครับน้องอนิว
ทำไมไม่เล่นต่อล่ะครับ
เล่นต่อไม่ได้ครับเราดูดิมันเกิดแผลแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ขาแล้วครับเนี่ย
ขาด ขาดไปแล้วนะครับ หางขาวและแดงครับทุกคน สี สีอย่างวะนิว
สีแดงนะครับ
นี่นี่นี่
สีขาว
สีขาว อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีขาว
สีขาวบ่ ไม่ใช่สีเทาบ่ และอันนี้สีอะไรเนี่ย
สีแดง
สีแดง
คือมันลอยอีก
สวยไหม
คือมันไม่ลอยอีก
ฮะว่าว่าวสวยหรือเปล่า
สวยก็ทำไมไม่ลอยอีก
มันสนูขาดไปแล้ว
ลอยลอยแบบไม่ใช่ธนูครับ
ลอยแบบไม่ใช่สนูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำสนูใหม่เนาะ
ลอยอีกได้ไหม
ฮะเฮ้ยลอยได้ดิเดี๋ยวเราไปทำสนูใหม่บอกท่านผู้ชม
ลอยสนูแล้วครับ ทำไมไม่ลอยต่ออีกข้างหนึ่งครับ
โอ้ยมันขาดไปแล้วเนี่ยสนู
แต่มันลอย
สนูว่าวไม่ดัง
แต่มันลอยได้นะครับ
นี่นะครับทุกคน เป็นการทำแบบชั่วคราวนะครับเดี๋ยวสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำสนูใหม่นะครับผม เป็น อี พี ต่อไปนะครับ
นี่ไปชมเลยครับ
เขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อุ้ยงอมันทำไม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เส้นเส้นอะไร
เส้นเส้นธนูครับ
เส้นพลาสติก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำสนูว่าวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
ครับกดไลค์ด้วยครับ